อ่าโอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoTGameR นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ สคริปต์ Ark ตัวใหม่นะครับ ซึ่งวิธีทำก็คือ กดแอป Gg ขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้หมดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ Gg ที่ที่จะใช้กับสคริปต์ก็ต้องเป็น Gg ใต้คลิปเท่านั้นนะครับผมนะ อ่าโอเค ขั้นแรกเลยก็คือแอปกดแอป Gg ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็กดมาที่ตัวนี้นะอ่า ต้องเลือกตัวเกมก่อนนะครับ อ่า แล้วก็กดที่ตรงผมกดค้างไว้นะครับ กดไปเลยนะครับ สคริปต์ทุกคนจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ อ่า ดาวน์โหลดมามันจะมีอยู่ในนี้เลยนะครับ อ่า โอเค ก็กดไปเลยนะครับ แล้วก็ปฏิบัตินะอ่าโอเค ภายในสคริปต์ก็มีเมนูประมาณนี้นะครับ อ่าโอเค ผมก็จะมาทำกระทำการโปรค่า เอ็กซ์ พี โปรเวลนั่นเองนะครับผมนะ โอเค ต้องให้มันขึ้นหนึ่งก่อนนะ โอเค ทีนี้ก็กด เอฟ จี จี ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็กดติ๊กไปที่เปิดโปรเวลนะครับ กดอันแรกเลยนะครับ แล้วก็มีวงเล็บด้วยนะครับ ต้องอัพแค่เวลาเวลมันเด้งให้อัพแล้วก็อัพแค่ speed เท่านั้นนะครับผมนะ อ่าโอเคก็กดตกลงไปเลย โอเครอสักครู่ครับผม หวังว่าจะไม่หลุดนะฮะ อ่าโอเค ทีนี้เวลก็ขึ้นแล้วนะครับผม อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็อัพแค่ speed เท่านั้นนะครับ ห้ามอัพอย่างอื่นนะ เดี๋ยวมันจะไม่ลิงก์กันนะโอเค กดไปเลยนะครับ แค่ speed เท่านั้น กดไปเลย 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 อ่า แล้วก็กดใช้ไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็รอให้เลือดเต็มก่อนนะครับ อ่า ทีนี้ลองมาโปร อ่า เดี๋ยว ลองมาโปรเอา Ember นะครับ Ember อย่างต่ำต้องมี เออ ไม่ใช่ ต้องมีสองนะฮะ แต่ผมมีสาม ทำไงดีว่า โอเค ทำ quest ก่อน เดี๋ยวผมจะทำให้มันเหลือสองนะครับ ทำ quest อะไรวะ stone อ่า ก็ไม้ เดี๋ยวผมขอทำ quest แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้เสกของได้นะครับ ผมจะทำอ่า ครกนะครับ มาทำให้ Ember ลด <laughs> ต้องให้ Ember เหลือสองเท่านั้นนะครับ วิธีปั๊มนะ เฮ้ย แหลกว่ะ โอ้ย แหลกเกิน เครื่องผมไม่ไหวจริงๆ เครื่องนี้ โอ้ โคตรแหลกเลย เฮ้ย มันจะแหลกไปไหนเนี่ย แม่งแทบเดินไม่ได้ โอเค ก็ขออภัยด้วยนะครับผม เก็บเบอรี่ครับ ทำ quest ปั๊บ ต้องปลดล็อก อ่า ก็โหมดก่อน โอเค เก็บไปรีบเลย เก็บไป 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 ตอนนี้เราก็เวลร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ทำ quest ให้มันปลดล็อก อ่า ก็หมดได้นะครับ อ่า โอเค ทีนี้มาให้กินเบอร์รี่นะครับผม ก็กดกินไปเลยนะครับ ห้ามกินเบอร์รี่ดำนะ เดี๋ยวสลบ อ่า โอเค ทีนี้ก็ water ให้กินน้ำครับผม อุ้ย ลงลึกไป อ่า โอเค ให้ทำอะไรต่อ ว่ามา เรียนรู้ออนแกม แคมไฟนะครับผม ก็เรียนไปเลยนะครับ พึบ อ่า โอเค ลืมผ่อนเสียงว่ะ ได้ป่ะวันเนี้ย อ่า โอเค อ่า มาหาอะไรว่า อย่างแรกเลยก็คือหินนะครับ หายากมากเลย หินสิบก้อน โคตรยากเลยนะ เดี๋ยวลองเก็บหินก่อนนะครับ ไอ้เก็บไม่เก็บวะ โอเค สิบก้อนนะครับ เก็บไปเลยสิบก้อน เอาเอา เครื่องผมแหลกมากเลย อ่า โอเค ถึงยังวะ เดี๋ยวเก็บ เก็บอีกสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าถึงยัง โอ้ ถึงแล้วนะครับ ก็ทีนี้ก็ฟลินต์นะครับ ฟลินต์หนึ่งก้อน ปัก ปัก อ่า ได้สามก้อน แล้วก็ไม้นะครับ ทีนี้ก็ไม้ อ่าโอเค ทีนี้ก็ ครับ แคมป์ไฟมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ทำอมตะให้ดูนะฮะ มันทำทีละขั้นตอนไปนะครับ เดี๋ยวอ่าจะจับสัตว์ไม่ได้นะครับ อ่า ทีนี้ก็วางแคมป์ไฟไปเลยนะครับ ก่อนทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดมอนใหม่ๆและคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ นะ แล้วก็ก็ตั้งใจดูหน่อยนะครับ กดไปเลยนะครับ ทีนี้มันจะให้หาเนื้อโดโด้มั้งนะ ถ้าจะไม่ผิด ยังไงหาเนื้อโดโด้ใช่ไหม เห็นไหมครับ ให้กดแมปนะครับ ปึ๊บ โดโด้อยู่ข้างหน้าครับผม ไปกันเลย หวังว่าเล็บยาวจะไม่อยู่ตรงนั้นนะ โดโด้จ๋าอยู่ไหน อ้าว แล้วมันไปไหนหมดเนี่ย ทีต้องการนี่ไม่เห็นเลยนะ ฮัลโหล อยู่ไหน อ้าว มาไกลมากเลย อ่า เจอแล้ว นี่ก็ ฆ่าโดโด้เอาเนื้อนะฮะ กดฆ่าตายซะ อ่า โอเค โอ้ย มันจะลงลึกไปไหน ขอสักชิ้นเถอะ นะ อ่า โอเค ได้สามชิ้น ห้าชิ้นนะฮะ ก็น่าจะเกินพอแล้วนะครับ อ่า ทีนี้ก็เอาเนื้อมาใส่แคมป์ไฟ เอาแค่ speed นี่วิ่งเร็วเชียว อุ้ย เร็วเกิน speed เกือบสามร้อยมั้ง หรือว่าสองร้อยกว่า นะฮะ ก็จะประมาณนั้นแหละนะครับ อุ้ย ดับ ปรับให้ โอเค เอาแทสมา ก็เอาแทสใส่ก่อนนะครับ ก็ตามด้วยเนื้อ จุดไฟกันเลยนะครับ เนื้อเสร็จก็เป็นอันเสร็จสิ้นของ quest นี้นะครับผมนะ อ่า โอเค เราได้หนังยังเนี่ย จะทำครก อ่า ต้องเรียนครกก่อนนะครับ เราจะทำให้เอมเบอร์เหลือสองนะครับ อ่า โอเค quest เสร็จสิ้นครับผม ใช้ God Mode ได้ เอาหินมาแล้วก็หนังนะครับ ทีนี้ก็ครับครกเลย โอเค ก็ง่ายๆนะครับผม ส่วนวิธีหา Ember สามก้อนนี่หายังไงนะครับ ก็ง่ายๆครับผม ดูโฆษณาครับผมนะ ดูแป๊บเดียวก็ได้ละนะฮะ เอา อ่า โอเค กดครกขึ้นมาครับ แล้วก็กด Ember นะครับ กดทีเดียวพอ ปั๊บ อ่า โอเค เหลือสอง <laughs> ง่ายนิดเดียวนะครับ โอเค ทีนี้ก็กด แอป Gg ขึ้นมานะครับ เลือกมาที่ Pro Ember นะครับ เห็นไหมมีวงเล็บต้องมีสอง Ember ก่อนนะครับผม กดไปเลย กดตกลง อ่า ใส่จำนวน Ember ที่ต้องการนะครับ ผมแนะนำให้ใส่ Ember ประมาณเกินไม่เกิน เจ็ดตัวนะครับ หก อ่า ประมาณนี้ครับ ถ้าเกินมัน มันจะไม่ติดนะครับผม กดไปเลยครับ โอเค ตัวนี้มันจะนานหน่อยนะ โอเค รอสักครู่ครับผม จังหวะนี้ก็รอให้เลือดเต็มด้วยนะครับ ถึงจะทำโปรอมตะได้นะฮะ อ่า ถ้าใครมี God Mode ก็ไม่ต้องจำเป็น จำเป็นต้อง อ่า โปรอมตะนะฮะ แต่ว่าลงดันนี่ต้องจำเป็นมากเลย อมตะ แต่ว่าห้ามตกบั๊กเท่านั้น ถ้าตกบั๊กนี่จบเลย ถ้าตกบั๊กมันจะไม่ตายนะครับ โปรอมตะนะ โอเค รอสักครู่ครับผม ใกล้จะเสร็จแล้ว สคริปต์นี้มันจะอยู่ได้เดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็รอการอัปเดตต่อไปนะครับ เดือนหนึ่งต้องอัปเดตทีหนึ่งนะครับ นะ ก็กรุณาดูให้จบด้วยนะครับ แล้วก็ฟังให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวจะมาถามอีกว่า เฮ้ยพี่มันใช้ไม่ได้นะครับ นะ ก็ดูให้จบด้วยนะครับผม อ่า ดู Ember กันเลย ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะได้ Ember เก้าเก้า มาเลยนะครับ โอเค ก็ทีนี้ก็ไปลองจับสัตว์ดูนะครับ อ่า ดูตัวนี้ก่อน อ่า ทำให้มันสลบนะฮะ ต้องดูที่ค่าเลือดนะครับ เก้าเจ็ดห้า นะครับผม นะ เก้าเจ็ดห้า อ่า ทำให้สัตว์สลบ อ่า ตัวนี้นะครับ เปิดสลบ เก้าเจ็ดห้า โอเค กดไปเลย โอเค รอสักครู่ครับผม รอสคริปต์รันนะครับ โอเค ตัวนี้มันจะนานหน่อยนะครับผม ก็รอไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมเลือดมันเยอะจังวะ เฮ้ย สคริปต์ทำให้เลือดมันเยอะเหรอ โอ้ อมตะด้วยนะเนี่ย โอ้ very good ซึ่งสคริปต์นี้มีน้องคนหนึ่งนะครับ ที่ เก่งมากเลยนะครับ ที่เขียนให้ผมนะครับ ซึ่งผมไม่มีปัญญาเขียนหรอก <laughs> เพราะเพราะว่าไม่เข้าใจเรื่องการใช้สคริปต์นะครับผม เออเขาวิธีใช้ก็เข้าใจแหละ แต่ว่าไม่มีไม่รู้วิธีเขียนนะครับ รู้แต่ว่าเขียนไม่เป็นไม่รู้ค่าที่จริงมันใช้ยังไงนะครับ ผมก็แนะนำว่าค่านั้นค่านี้ให้น้องเขาแล้วก็น้องเขาเขียนเป็น สคริปต์ให้มานั่นเองนะครับ ส่วน น้องเขามีช่องด้วยนะครับผม ส่วนช่องน้องเขาผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับ น้องเขาเขียนได้ทุกเกมเลยนะครับ ใครอยากเช่าสคริปต์ก็ ไปติดต่อน้องได้นะครับนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค ก็สคริปต์ก็รันใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็รอกันไปนะครับผม อ่าโอเค ส่วน สามเขานี่อมตะแล้วนะเนี่ย ตีไม่ตายแล้วนะ แล้ว ต่อย หมัดหนึ่งมันจะสลบนะครับ โอเค ลองต่อยดู กูตาย <laughs> มันไม่สลบนะ ปับ เดี๋ยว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 อมตะก่อน เดี๋ยวตายนะครับ โอ้โห เกือบตายเลย โอเค ต้องแก้ใหม่แล้ว <laughs> มันไม่สลบนะครับผม โอ้โห ไม่สลบนะฮะ อ่า สคริปต์นี้ก็ ยังไม่ติดนะครับผม นะ ดูกันด้วยนะครับผม บางคนก็ไม่ดูแล้วก็ลองนะครับผม อ่า ทีนี้เราก็ลองสคริปต์ตัวอื่นนะครับ กดมาเลยนะครับ อ่า สุ่มกล่องไม่มี cooldown นะครับ กดไปเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่าพึ่งนะ อ่า ลองกดตัวนี้ไปเลย ปึ๊บ อ่า โอเค มันมี cooldown นะครับผม ทีนี้ก็กด แอป Gg ขึ้นมานะครับ ลองดูว่ามันจะมี cooldown หรือเปล่านะครับ กดไปเลย โอเค รอสักครู่ครับผม เหมือนเดิมครับ รอสักครู่นะฮะ อ่า เห็นไหมครับ ก็กดได้รัวๆนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ สุ่มของฟ้าได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ อ่า โอเค ก็ได้ของฟ้ามาเรื่อยๆนะครับผม เห็นไหมครับ รองเท้า อ่า โอเค ทีนี้ก็มาดูสคริปต์ตัวใหม่นะครับผม เออ ไม่ใช่สคริปต์ดิ เมนูตัวใหม่นะครับ นะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อ่า ทีนี้ อ่า อมตะข้ามก่อนนะครับ อ่า โปรอมตะข้ามก่อนนะครับ เดี๋ยวเรื่องจับสัตว์ยังเอาไว้ก่อนนะครับผม ลองมาดูไอเทมนะครับ ไม่มีวันพังนะครับ โอเค ลองมาดู ตัวนี้นะครับ อ่า จอกที่ขุดนะครับ โอเค เราต้องมาดูที่ค่าความคงทนมันนะครับ ว่ามันเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็กด เอฟ Gg ขึ้นมานะครับ อ่า ตัวนี้ก็เปิดไอเทมไม่มีวันพังนะครับ กดไปเลย ใส่ตัวเลขความคงทนนะครับ ก็เมื่อกี้ สามสิบสาม ใช่ไหม อ่า โอเค ใช่ครับผม กดตกลงไปเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ได้รออีกแล้วนะครับผม นะ ก็ รอกันเลย นะครับ โอเค ย้ำนะครับผม สคริปต์นี้ใช้ได้แค่ สามสิบ วันเท่านั้นนะครับ นะ เลย สามสิบ วันไปไม่ได้นะครับ ต้องรอการอัปเดตใหม่ ผมก็จะอัปเดตเป็นรายเดือนนะครับ อ่า เอาหลุด หลุดแน่นอนครับผม เรียบร้อย โอเค ก็ตัดตอนผมเข้าเกมเลย อ่า โอเค เมื่อกี้ก็หลุดนะครับผม วิธีทำ อ่า อ่า อาวุธไม่มีวันพังหลุดนะครับ เดี๋ยวผมขอลองทำอีกครั้งนะครับผมนะ โอเค ก็เลือกตัวเกมเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเกมมันหลุดต้องเลือกตัวเกมใหม่นะครับ นะ ก็กดแบบเดิมเลยนะครับ ต้องลองทดสอบให้ดูเลยว่ามันได้จริงไหมนะครับ กดไปเลย อ่า ไอเทมไม่มีวันพังนะครับ ใส่ความคงทนนะครับ กดไปเลย โอ้ เมื่อกี้หลุด เสียดายมากเลย <laughs> โอเค ก็รอสักครู่ครับผม คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็ทนๆดูกันหน่อยนะครับ ปั๊ม ปั๊มวิวให้หน่อย <laughs> นะ โอเค ปึ๊บ ไม่หลุดนะฮะ หลุดไหม อ่า ก็ใส่ ใส่ตามที่เขียนเลยนะครับ ตัว C แล้วก็เลขสี่นะครับ นะ ก็กดเลย ก็รอมันรันเสร็จ ปั๊บ แอะแอะ เดี๋ยวนะ ไม่ติดเหรอ แต่ว่าหน้าไม้ติดนะครับผม ผมลอง เดี๋ยวผมจะลอง ซื้อหน้าไม้มาก่อน เหมือนติดนะ หน้าไม้เนี่ย เดี๋ยวเด้อ ขอซื้อหน้าไม้ก่อน มีเอมเบอร์ขอใช้สักหน่อย นะ ก็มาทดสอบด้วยว่า Ember มันใช้ เอย Ember Ember <laughs> มันใช้ได้จริงเปล่านะครับผม ก็ น่าจะใช้ได้จริงนั่นแหละนะครับ กดซื้อไปเลย ปรับเรียบร้อย ใช้ได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม นะ ระดับนี้แล้วนะครับ ระดับน้อง น้องเขาเก่งมากจริง พี่ยังมึนตึบอยู่เลย แต่น้องเขา น้องเขาสลุยนะฮะ ก็ ใช้ได้หมดเลยนะครับ อ่า โอเค ก็มาดูที่ความคงทนของมันนะครับ แบบเดิมครับผม อ่า สี่เจ็ด สอง นะครับ กดไปเลย อ่า มาเลือกไอเทมไม่มีวันพัง ไหนวะ ตรงนี้นะครับ เครื่องผมแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับผม สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง กดไปเลย อ่า โอเค ก็รอมันรันเสร็จนะครับ นะ กี่นาทีแล้ววะเนี่ย คลิปนี้นานไป ถ้าจะรีวิวให้หมดนี่นานแน่นอนอะ โอเค ก็กดแบบเดิมนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าหน้าไม้มันทำได้นะครับผม ไม่มีวันพังนะครับ แต่ว่ามันไม่ยิงรัวนะฮะ มันแค่ไม่มีวันพัง อ่า โอเค ตัวนี้จะสามารถใช้กับชุดได้นะครับผม ชุดจะดีมากเลย แต่ว่าหน้าไม้มันจะยิงรัวไม่ได้นะครับ แค่ไม่มีวันพังเท่านั้นนะ เห็นไหมครับ อ่า โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวขอปรับสว่างก่อน อ่า โอเค ทีนี้ก็มาที่ อ่า อมตะนะครับผม ต้องเติมเลือดให้เต็มครับ ปึ๊บ อ่า โอเค กดมาที่อมตะเลย เปิดโปรอมตะ อ่า โอเค ก็เปิดกันเลยนะครับ เปิดปุ๊บมันจะตายปั๊บนะ ห้ามตกใจ นี่เห็นไหม อ่า แล้วก็เลือกเกิดเลยที่เดิมก็ได้ นะครับ ตื่นมาจะตกใจว่า เฮ้ย กูอมตะนี่วานะครับ ก็ <laughs> จะประมาณนั้นแหละนะครับ เอาโอเค ก็กดดูค่าเลือดว่ามันเป็นอย่างไรนะครับผม ปั๊บ เห็นไหมครับ Infinity นะครับผม ก็อมตะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นะ ก็สคริปต์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ของเวอร์ชันนี้นะครับ ก็รอการอัปเดตต่อไปนะครับผม นะ ทีนี้ก็ต่อยอะไรก็ตายหมดเลยนะครับ ส่วนสคริปต์ที่ยังไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ โอเค กดวางไปก่อน อ่าโอเค ส่วนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องเขาด้วยนะครับ อยู่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็อยากสั่งทำอ่าสคริปต์โปรตัวอื่นอ่าเกมอื่นไม่ใช่ตัวอื่นนะครับ ซึ่งเกมอื่นน้องเขาก็ทำได้นะครับ เกมออนไลน์เกมอะไรก็ทำได้นะครับ เป็น โหมด พี วี พี นะครับ โอ้ย ไม่ใช่ พี วี ใครโทรมาวะ อ่า มันจะเป็น อ่า วี ไอ พี นะครับผมนะ ต้องได้เช่านะครับผม นะ ก็ราคาก็ไม่แพงก็สอบถามน้องเขาได้นะครับ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ จะประมาณนี้ครับนะ ก็รอการอัปเดตต่อไป ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ